นี่เป็นเรื่องราวที่สร้างความประทับใจให้กับคนทั่วโลกเลยนะครับ เป็นนิทานที่เกี่ยวกับจักรยานที่สูญหาย และชายที่สุเหร่าอ้างอิงสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้จากจิตวิทยาแห่งการโกงนะครับ มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่เขานับถือศาสนาอิสลามเนี่ยทุกๆอาทิตย์เนี่ยเขาจะต้องไปสวดมนต์ที่สุเหร่าแต่วันเนี้ยเขามีความเดือดเนื้อร้อนใจมาก เครียดอะไรสักอย่างนะ ทีนี้ก็มีอิหม่ามเนี่ยเขาสังเกตเห็นนะอิหม่ามเนี่ยเปรียบเสมือนบาทหลวงในศาสนาคริสต์นะฮะอิหม่ามแลมไบเนี่ยเขาชื่อแลมไบนะก็เลยเข้าไปถามว่าเฮ้ยคุณเป็นอะไรคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยผมอะมาที่นี่ทุกอาทิตย์เลยแต่ว่าวันเนี้ยเหมือนจักรยานผมหายไป ปกติมันไม่เคยหายอะมันจะต้องอยู่ตลอดอะไรเงี้ยอิหม่ามแลมไบเขาก็ช่วยคิดอยู่แป๊บหนึ่งเขาก็คิด เอาไงดีนะเฮ้ยเอาอย่างนี้ดิเราไม่รู้ว่าโจรมันขโมยไปไหนแล้วนึกออกปะมันอาจจะไปแล้วก็ได้มันคงไม่อยู่ให้เราแบบมาจับมันหรอกวันต่อไป ถ้ามันยังเป็นคนที่นับถือในศาสนา หรือต้องมาสุเหร่าทุกอาทิตย์เนี่ยยังไงวันถัดไปมันก็ต้องมาอีก แล้วตอนที่เราเข้าไปในสุเหร่าเนี่ยเองเนี่ยอยู่แถวหน้าเลยนะแล้วตอนที่อิหม่ามแลมไบเนี่ยท่องบทสวดเกี่ยวกับบัญญัติ10ประการเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงข้ออย่าลักทรัพย์ผู้อื่นเนี่ยให้เองอ่ะหันหลังไป เพื่อมองว่าไอ้โจรคนนั้นอ่ะมันจะหลบตาหรือเปล่านึกออกป่ะเวลาเราท่องบทสวดเราก็ต้องมองไปที่ด้านหน้านะพูดตามบทสวดถูกป่ะถ้าคนไหนก็ตามที่มันหลบตาเนี่ยแสดงว่าคนนั้นน่าจะเป็นโจรเองลองไปคุยกับมันหรือลองไปจับตัวมันได้เลย ก็ดูฟังเป็นความคิดที่เข้าท่า ก็แยกย้ายกันกลับไปนะหลังเสร็จพิธีกรรมวันรุ่งขึ้นอิหม่ามเลมไบเนี่ยก็ได้ท่องบทสวดไปท่องท่องท่องไปจนเสร็จบัญญัติ10ประการท่องไปจนเสร็จปุ๊บแต่ไอ้ชายคนนั้นอ่ะมันไม่ได้อยู่แถวหน้าตามที่แบบคุยกันในแผนเมื่อวานไว้นะฮะอิหม่ามเลมไบด้วยความที่สงสัยว่าไอ้สิ่งที่เขาได้ให้คำสอนไปเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าอิหม่ามเลมไบเนี่ยได้ออกไปที่หน้าสุเหร่าแล้วก็ได้เจอไอ้ชายหนุ่มคนนั้นพอดีเลยนะฮะชายหนุ่มคนนั้นก็มีท่าทีแบบ อิหม่ามเลมไบก็คงคิดว่าเฮ้ยคงจับโจรได้เลยนะก็เลยไปถามว่าชายหนุ่มที่แนะนำไปเมื่อวานเนี่ยเป็นไงบ้างไอ้ชายหนุ่มก็บอกว่าโหวิเศษไปเลยยอดเยี่ยมไปเลยอิหม่ามเลมไบก็ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยใช่ไหมที่ข้าพเจ้าแนะนำเนี่ยดีเลยใช่ไหมอ๋อเปล่าเลยตอนที่อิหม่ามเลมไบท่องบัญญัติ10ประการถึงข้อที่ว่าอย่าประพฤติผิดในกามอ่ะผมก็จำได้แล้วว่าผมไปจอดจักรยานไว้ที่ไหน